วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลิมิตเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นข้อสอบของแพทหนึ่งปีห้าแปด ซึ่งถือว่าปีนั้นเป็นข้อสอบที่ยากมากนะคะ ดังนั้นเราจะมาทบทวนเรื่องการหารสังเคราะห์ก่อน จากทฤษฎีบทเศษเหลือ เคยเรียนมาแล้วใช่ไหมอ่ะ อันนี้ เราเรียกว่าอะไรคะ ตัวตั้งเนาะ ตัวตั้ง อันนี้เรียกว่าอะไร ตัวหาร ซึ่งตัวตั้งเนี่ย มันจะเท่ากับตัวหารคูณอยู่กับคำตอบ ซึ่งเราจะใช้อันเนี้ยไปใช้ในการแยกตัวประกอบในโจทย์ของเรา อ่ะ การหาค่าของลิมิตนะคะ อันดับแรก โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย โจทย์ถามหาลิมิตที่ x เข้าใกล้ หนึ่ง สังเกตอะไรไหม หนึ่ง สัญลักษณ์ข้างบนเป็นลบ นั่นหมายความว่า หาแค่อะไรคะ หาแค่ทางซ้าย อืม หาแค่ทางซ้าย ถ้าให้หาทางขวาสัญลักษณ์จะเป็นบวก โอเคไหม อันดับแรกเลยในการหาลิมิตเนี่ยต้องทำยังไง ต้องแทนค่าลงไปดูก่อน แทนค่าลงไปดูก่อน พอแทนค่าเข้าไปแล้ว โอ้ เปลี่ยน ขออนุญาตเปลี่ยนปากกาเนาะ อ่ะ แทนค่าเข้าไปแล้ว เกิดขึ้นได้กี่กรณีนะ เกิดขึ้นได้ สามกรณีด้วยกัน กรณีที่หนึ่งคือแทนค่าแล้วข้างบนเป็นตัวเลข ข้างล่างเป็นศูนย์ตอบ หาค่าไม่ได้ สอง ข้างบนเป็นศูนย์ ข้างล่างเป็นตัวเลขตอบ ลิมิตเท่ากับศูนย์ ข้อสามเลย แทนค่าเข้าไปแล้วได้ ศูนย์ส่วนศูนย์ ลิมิตจะได้เป็นอะไรคะ อ่า ให้จัดรูป ซึ่งจัดรูปก็จะมีแยกตัวประกอบ คอนจูเกต แล้วก็ ดิฟ นะ ซึ่งดิฟเราจะเอาไปเรียนหลังกลางภาค อ่ะ มาดูก่อน ทีนี้ข้อเนี้ยต้องแยกตัวประกอบแน่นอนล่ะ เพราะว่ามันแทนได้ ศูนย์ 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 ถูกไหม ครูจะมาสอนการหารสังเคราะห์ก่อน เพราะว่าเราจะมาแยกตัวประกอบแบบ x กำลังสองบวก x บวกสิบสอง แยกเป็นสองวงเล็บนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหม เพราะว่าอันนี้มันเป็นกำลังสาม มาดูว่ากำลังสามเนี่ยต้องทำอย่างไร วาดเส้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ สองเส้นแบบนี้ โอเค แล้วก็ดูข้างล่าง มันหารด้วยอะไร หารด้วย x บวกสอง ให้เราเอาคำตรงข้ามมาใส่ เอ่อ เครื่องหมายตรงข้ามมาใส่ มาใส่ นั่นก็คือลบสอง อ่ะ ของตัวหารนะ อันนี้คือตำแหน่งตัวหาร ตัวหาร ตัวหารจัดการเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเป็นตัวตั้ง ตัวตั้งเนี่ยให้เราเอาสัมประสิทธิ์มา ซึ่งสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสามคือ หนึ่ง สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองคือ หนึ่ง สัมประสิทธิ์หน้า x คือลบแปด แล้วก็ค่าคงตัวคือ สิบสอง อ่ะ เอามาใส่ หนึ่ง หนึ่ง ลบแปด และ สิบสอง โอเค ตามตำแหน่งนะคะ นี่ตำแหน่งของ x กำลังสาม x กำลังสอง x และค่าคงตัว โอเคไหม โอเค ทีนี้ อันดับแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ หารตำแหน่งแรก แต่ตำแหน่งแรกนี่ยังไม่ต้องทำอะไรให้เราดึงลงมาก่อน อ่ะ ดึงหนึ่งลงมานะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ดึงแล้วทำยังไง ดึงแล้วคูณ อ่ะ ดึงลงมาแล้วก็คูณ คูณทำยังไงต่อ คูณ วางผลลัพธ์แล้วบวก โอเคนะ ลบสองคูณหนึ่ง วางผลลัพธ์แล้วบวก ลบสองคูณหนึ่งได้ ลบสอง อ่ะ วางผลลัพธ์แล้วทำอะไรคะ อ่ะ ทำต่อไปคือบวก บวกกันได้ ลบหนึ่ง อ่ะ มาเหมือนเดิมละ ลบสองคูณลบหนึ่ง วางผลลัพธ์แล้วบวก ลบสองคูณลบหนึ่ง วางผลลัพธ์แล้วบวก โอเค ลบสองคูณลบหนึ่งได้ ลบลบเป็นบวก อ่ะ สองคูณหนึ่งได้ สอง ใช่ไหม เสร็จแล้วก็เอามาบวกกัน ลบแปดบวกกับสองได้เป็นลบหก ต่อมาเหมือนเดิม ลบสองคูณลบหก วางผลลัพธ์แล้วบวก ลบสองคูณกับลบหกได้อะไรคะ ลบลบเป็นบวกสองหกสิบสอง อุ้ย ครูเอาตัวนี้มาผิดเนาะ โทษที โทษที มันเป็นลบสิบสอง อ่ะ โอเค อ่ะ บวกกัน ลบสิบสอง บวกสิบสอง ได้ ศูนย์ ทีนี้เวลาตอบเนี่ย ตอบอย่างไร ให้เราลดกำลังจาก x กำลังสามเป็นแค่ x กำลังสอง ลดมาหนึ่งกำลังเนาะ x กำลังสองก็จะเป็นอะไรคะ x x ก็จะกลายเป็นค่าคงตัว ซึ่งมันก็คือ x กำลังสองลบหนึ่ง x ลบหก หรือเขียนในรูปทั่วไปคืออะไรคะ x กำลังสองลบ x ลบหก เป็นคำตอบ อ่ะ เป็นคำตอบ ชึบ อืม นั่นหมายความว่า ถ้าครูอยากรู้ว่าตัวเนี้ยแยกตัวประกอบออกได้เป็นอะไร มันก็คือ ตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์ ถูกไหม ตอนแรกที่สอนไป นั่นก็คือถ้าครูอยากรู้ว่า x กำลังสามบวก x กำลังสองลบแปด x ลบสิบสอง ซึ่งก็คือโจทย์เนี่ย มันแยกตัวประกอบได้เป็นอะไร มันก็จะได้เป็น ตัวหารคูณด้วยผลลัพธ์ แค่นี้เอง อันนี้คือวิธีแยกตัวประกอบของ x กำลังสาม โอเคนะ มา กลับมาที่โจทย์ของเรา จากโจทย์ตัวนี้ครูจะพาแทนค่าว่ามันได้เท่าไหร่ อันดับแรกแทนค่าลงไปเนาะ แล้วก็ดูว่าเป็นกรณีที่เท่าไหร่ อ่ะ แทนค่าลงไป อืม ครูขอเอามาวางนิดนึง พื้นที่ไม่พอ ขออนุญาตนะ แบบนี้ อ่ะ อ่ะ ข้อนี้ต้องแทนค่า x เท่ากับอะไรคะ แทนค่า x เท่ากับหนึ่งใช่ไหม ลงไป ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนด้วย รากที่สองของหนึ่งลบหนึ่งคูณด้วยหนึ่งลบสองคูณหนึ่งกำลังสามส่วนด้วยหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งอ่ะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์เข้ามาหนึ่งลบด้วยหนึ่งกำลังสามเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณสองเป็นสอง ส่วนด้วยหนึ่งกำลังสองเป็นหนึ่งบวกกับหนึ่งเป็นสองตัดตัดกันเหลือหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์อ่าหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ศูนย์คูณกับหนึ่งได้ศูนย์ดังนั้นแทนค่าเข้าไปแล้วเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นั่นก็คือกรณีที่สามถูกต้องค่ะ ให้เราเอาไปจัดรูปต่อ ซึ่งต้องใช้การแยกตัวประกอบแน่นอน เพราะว่าถ้า conjugate ฮะก็ไม่แน่เนาะอาจจะ conjugate ก็ได้อ่ะมาดูกัน วิธีทำวิธีทำจากโจทย์จัดรูปได้เป็นจะอุ้ยโทษทีโทษทีอ่ะอันข้างหน้าอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันยังไม่ทำแล้วกันชึบคูณอยู่กับอ่ะเราจะจัดรูปตรงนี้ใช่ไหมคะอันดับแรกถ้าเราอยากเอามันมารวมกันอะในวงเล็บเนี่ยมันลบกันอยู่ใช่ไหมทำยังไงให้ข้างหน้าลบข้างหลังได้ตัวส่วนจะต้องยังไงคะเท่ากันตัวส่วนเท่ากันทำยังไงดังนั้นคูณไขว้ไปอ่ะคูณไขว้คูณทั้งบนและล่างก็จะได้เป็นคูณทั้งบนและล่างนะก็จะได้เป็นสองเอ้ย x กำลังสองบวกหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งลบอยู่กับสอง x กำลังสองส่วน x กำลังสองบวกหนึ่งบวกกันได้หรือยังคะในวงเล็บ บวกกันได้แล้วเพราะว่าส่วนมันเท่ากันแล้วแล้วบวกกันได้เท่าไหร่เอ่ยข้างหน้าเหมือนเดิมข้างหลังบวกกันข้างบนบวกข้างบนได้เป็น อ๋อ อันนี้กำลังสาม โทษทีค่ะ ตรงนี้เป็นกำลังสามเนาะ อ่ะ บวกกันได้เป็นลบ x ลบ สอง x กำลังสามบวก x กำลังสองบวกหนึ่ง ส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง อ่ะ นี่คือในวงเล็บเนาะ เห็นไหม ทีเนี้ย เราต้องมาจัดรูปใช่ไหมคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนจะแยกตัวประกอบได้เนาะ มันเป็น x กำลังสาม อ่ะ ดูซิ แยกตัวประกอบอย่างไร ครูขออนุญาตเลย มาเขียนข้างๆ ตรงนี้ เขียนมาเขียนตรงนี้นะ ชึบ อ่ะ ขออนุญาตเอามาเขียนตรงนี้ มันก็คือ ลบ สอง x กำลังสองบวก x กำลังสองลบ เอ้ย บวกหนึ่งเนาะ จากสี่เหลี่ยมข้างในเนี้ย ทีนี้เราจะหารด้วยอะไรดี หารด้วยอะไร จากโจทย์ก็คือ x เข้าใกล้หนึ่ง นั่นหมายความว่าเราจะแทนค่า x เท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะหารด้วย x ลบหนึ่ง อ่า ถ้าสมมุติว่า x ตัวเนี้ยเข้าใกล้ลบหนึ่ง นั่นหมายความว่า x แทน x เท่ากับลบหนึ่ง เราจะใช้การเป็น x หารด้วย x บวกหนึ่งแทน นะ งงไหม แต่ทีเนี้ยข้อนี้มันเป็น x เข้าใกล้หนึ่ง นั่นคือ x เท่ากับหนึ่ง เราจะหารด้วย x ลบหนึ่ง หารด้วย x ลบหนึ่ง ทำยังไงต่อทีเนี้ย ก็ขีดเส้นเหมือนเดิมเลย ขีดเส้นเหมือนเดิมเลย ชึบ โอ้ย ห่างไป อ่ะ จากตำแหน่งข้างหน้าต้องเป็นตัวหารใช่ไหมคะ ตัวหารคือ x ลบหนึ่ง นั่นก็คือ x เท่ากับหนึ่ง อ่ะ ใส่หนึ่งข้างหน้า ต่อมาตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของสัมประสิทธิ์ตัวตั้งเนาะ สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสาม x กำลังสอง x และค่าคงตัว อ่ะ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสามคือ ลบสอง สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองคือ หนึ่ง สัมประสิทธิ์ของ x ล่ะ ในโจทย์มันมี x ไหม ไม่มี นั่นหมายความว่ามันบวกด้วย x ที่คูณอยู่กับศูนย์ นั่นก็คือบวกศูนย์อยู่ใช่ไหมคะ ให้เราใส่ศูนย์เข้าไป แล้วก็ค่าคงตัวมันก็คือหนึ่ง ตัวแรกทำยังไง ให้ดึงลงมาเลย ให้ดึงลงมาเลย เป็นลบสอง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อะไร คูณ คูณแล้ว บวก หนึ่ง คูณ ลบสอง วางผลลัพธ์แล้ว บวก หนึ่ง คูณ ลบสอง วางผลลัพธ์แล้ว บวก หนึ่ง คูณ ลบสอง ได้เท่าไหร่คะ ได้ลบสอง ให้วางผลลัพธ์แล้วก็บวก ก็จะได้เป็นหนึ่งบวกกับลบสองได้ลบหนึ่ง อ่ะ ต่อไปเหมือนเดิม หนึ่ง คูณ ลบหนึ่ง วางผลลัพธ์แล้วบวก หนึ่ง คูณ ลบหนึ่ง วางผลลัพธ์คือ หนึ่ง คูณ ลบหนึ่งได้ ลบหนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้วบวก ศูนย์ บวกลบหนึ่งได้ ลบหนึ่ง เหมือนเดิม หนึ่ง คูณกับลบหนึ่ง วางผลลัพธ์แล้ว บวก หนึ่ง คูณลบหนึ่ง ได้เท่ากับลบหนึ่ง วางผลลัพธ์แล้วบวก หนึ่ง บวกลบหนึ่งได้เท่าไหร่ ได้ศูนย์ โอเคนะ จากนั้น ลดกำลังลงมา จาก x กำลังสามก็จะเหลือ x กำลังสอง จาก x กำลังสองก็จะเหลือเป็น x จาก x ก็จะกลายเป็นค่าคงตัว ค่าคงตัว นั่นก็คือ ตัวนี้หารกันแล้วได้ สอง อ่ะ ลบสอง x กำลังสอง ลบ x ลบหนึ่ง เนาะ นั่นหมายความว่ายังไงคะ ถ้าอยากได้ตัวนี้เฉยๆอ่ะ เนี่ย อยากรู้ว่าตัวเนี้ยแยกตัวประกอบได้อะไร แยกตัว ตัวนี้แยกตัวประกอบได้อะไรคูณอะไร นั่นก็คือตัวตั้งใช่ไหม ถ้าอ่ะ จากทฤษฎีบทตัวตั้งเท่ากับผลลัพธ์ ผลลัพธ์คือตัวนี้ คูณกับตัวหาร ตัวหารคือตัวนี้ นั่นหมายความว่าตัวหารเราต้องเอามาไว้ตรงนี้ถูกไหมคะ ถึงจะได้ว่าตัวตั้งแยกตัวประกอบได้อะไรเนาะ อ่ะ เขียนใหม่ ตรงนี้ก็จะได้เป็นลบสอง x กำลังสามบวก x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับตัวหารนั่นก็คือ x ลบหนึ่งคูณกับผลลัพธ์ลบสอง x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งแค่นี้เอง เห็นไหม ตอนนี้ก็แทนค่าด้วยตัวที่แยกตัวประกอบออกมาได้แล้ว อ่ะ เอากลับมาเขียนกลับค่ะ เท่ากับลิมิตที่ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้าย อุ้ย ทำไมเป็นตัวแบบนั้น หนึ่งลบ x ข้างบนแยกตัวประกอบได้อะไรนะ ไปก๊อปมาก่อนลืม แยกตัวประกอบได้อันนี้ นี้ แยกตัวประกอบได้อันนี้ หารด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง โอเค มาดูว่าอันไหนพอจะตัดกันได้ทีเนี้ย อันไหนพอจะตัดกันได้ ตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมคะ เราคูณอะไรเข้าไปดี เราต้องจัดการกับตัวนี้ก่อนให้มันตัดกับตัวนี้ได้ ดังนั้น รากที่สองหรือว่ารูทเนี่ยมันต้องหายไปใช่ไหมคะ เราก็เอารูทของตัวมันเองเนี่ยเข้ามาคูณเพื่อให้รูทมันหายไป คูณแค่เศษ เอ้ย คูณแค่ส่วนได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันจะทำให้ค่าเปลี่ยนใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องคูณทั้งเศษและส่วนเนาะ คูณทั้งเศษและส่วน จึ๊บ โอ้ แบบนี้ คูณอยู่กับตัวเดิม พอข้างบน สักครู่นะคะ ข้างบนคูณกันได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งคูณอะไรได้ อันนั้นใช่ไหมคะ ขออนุญาตวางตรงนี้ ข้างล่างคูณกันได้อะไร คูณกันแล้ว รูทหายไป คูณกันแล้วรูทหายไป หนึ่งลบ ได้หนึ่งลบ x คูณกับก้อนข้างหลัง เหมือนเดิม อ่ะ ตัดกันได้หรือยัง ยังใช่ไหม ตำแหน่ง x กับ อันเนี้ยมันสลับกันอยู่ ดังนั้นต้องทำยังไง ดึงอะไรออกมา ต้อง ดึงลบออกมา ดึงลบออกมา จึ๊บ เพื่อให้เครื่องหมายเปลี่ยน ดึงลบออกมาแล้ว x จากบวกก็จะเป็นลบ x หนึ่งจากลบก็จะเป็นบวกหนึ่ง ตัวที่เหลือเหมือนเดิม เพราะว่าไม่เกี่ยว เราดึงออกมาวงเล็บเดียวเนาะ โอเค เอาตัดกันได้ยังทีเนี้ย ตัดกันได้แล้ว ตัวนี้ตัดตัวนี้ เหลือหนึ่งกับหนึ่ง ผลลัพธ์ก็คือ ลิมิตที่ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้าย ของฟังก์ชัน รูทหนึ่งลบ x คูณอยู่กับ ลบเนี่ย คูณเข้าไปข้างในได้ไหม ลบมันอยู่นอกวงเล็บไง ให้เราคูณเข้าไป เครื่องหมายเปลี่ยน ลบคูณลบได้ บวกบวก สอง x กำลังสอง ลบคูณลบได้ บวก อ่ะ บวก x ลบคูณลบได้ บวก อ่ะ บวกหนึ่ง ส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง อ่ะ ไม่พอ ไม่พอขอไปด้านข้าง ต่อด้านข้างนะ ทึบ พอได้ตัดกันแล้วไหนลองแทนค่าสิ ข้อนี้แทนค่า x เท่ากับอะไร ข้อนี้จะแทนค่า x เท่ากับหนึ่ง เพราะว่า x เข้าใกล้หนึ่ง โอเคนะ อ่ะ แทนค่า x เท่ากับหนึ่งลงไปก็จะเป็น หนึ่งลบหนึ่งคูณอยู่กับสองคูณหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งส่วนด้วย ส่วนด้วยอะไร แทนค่า x เท่ากับหนึ่งลงไปก็จะเป็นหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ ศูนย์คูณอยู่กับหนึ่งกำลังสองคูณหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณสองเป็นสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งอ่ะหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งได้สองต้องคิดต่อไหม ความจริงเนี่ยศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะ ไม่ต้องคิดต่อแล้วนะ แต่ว่าคิดให้ก็ได้มา อ่ะศูนย์คูณอยู่กับสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ สี่ส่วนสองตัดกันเหลือสอง สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ ดังนั้น ลิมิตทางซ้ายข้อนี้ตอบ ศูนย์นั่นเอง นี่คือ ข้อสอบแพทหนึ่งค่ะ สำหรับใครที่จะไปสอบ ต่อมหาลัยก็ขอให้โชคดีในอนาคต อาจจะไม่ยากขนาดนี้หรอก เพราะว่าปีครูสอบก็ไม่ได้ยากขนาดนี้ โอเค เจอกันใหม่ฮะ